สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขรถเบนซ์นะครับ W212 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ หาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผมได้ทำการถอดออกมาจากตัวรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอตัวใหม่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ บริการรื้อถอดถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้า แล้วก็ประกอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ ให้ด้วยนะครับทำให้ครบนะครับ เสียบกุญแจครับ บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปรีโมทกดได้ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ บิดสตาร์ทเงียบ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ 0826166655 นะครับ บริการทั่วไทยนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ รับประกัน 3 ปีนะครับ